สวัสดีครับนะครับผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับนะครับวันนี้กับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่ง งัวนะครับแล้วก็เอา หญ้ามาให้งัวตอนเช้านะครับเนาะนะครับพอดีว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ผมก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวครับยามมื้อเช้านะครับเนาะนะครับ ก็เอามาปล่อยไปสวนคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็ วันนี้ก็ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับผมนี่ก็ หญ้านะครับที่ผมเอามาให้งัวกินนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ผม ยืนอยู่บนถนนนะครับถนนคอนกรีตนะครับ เส้นที่เขาหน้าผมนี่ครับพี่น้องนะครับ ครับปกติก็ หญ้าเอาให้งัวนะครับผมก็จะเอาให้อยู่ฝั่งพูนนะครับเนาะนะครับใต้ร่มไม้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็อยากให้งัวตากแดดนะครับ ก็เลยเอามาให้ตรงริมรั้วตรงนี้ครับพี่น้องนะครับ นี่ นะครับ ผมก็จะวางเรียงรายกันแบบนี้เลยครับพี่น้องนะครับ โอ้นะครับฝั่งนั้นก็มีนะครับเนาะนะครับ กินแบบนี้แหละครับ เย็นกันแน่นะครับเนาะนะครับตัวใหญ่ก็จะเย็นตัวน้อยแน่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าผมเลี้ยงไว้หลายนะครับ นี่ ไปย่างกินไปนะครับ ฝนตกมากันหญ้าหลายครับพี่น้องนะครับ ทางหลายนะครับเกี่ยวกับบ่ทันดอกนะครับ เกี่ยวทุกมื้อนะครับมื้อละรถสองรถนะครับ นี่ครับ คันกินอิ่มแล้วมันก็จะไปนอนอยู่ฝั่งพุ่นแหละครับ เปิดน้ำเปิดหยังให้มันกินพร้อมนะครับ ก็อยู่นี่หมดมื้อครับงัวผมนะครับยามมื้อแลงก็ต้องไล่เข้าคอกทีเดียวนะครับเนาะนะครับ นี่ครับ มันก็ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ ท้วนสมบูรณ์ดีนะครับเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ เดือนหน้าก็จะคลอดแล้วครับตัวนี้นะครับเนาะนะครับท้อง SK 581นะพริกแดงนะครับ คลอดแล้วนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ 2 เดือนเกือบ2 เดือนแล้วครับวันที่23เดือนนี้แหละนะครับจะ2 เดือนแล้วนะครับ สำหรับน้อยตัวนี้นะครับตัวผู้นะครับ ลูกบัวพริกแดงขึ้นกันครับพี่น้องนะครับ ครับผมก็ อัปเดตให้งัวอยู่คอกให้เบิ้งซื้อกับพี่น้องนะครับเอาหญ้าไม่งัวนะครับเนาะนะครับก็เบิ้งบรรยากาศนะครับตอนเช้านะครับ ช่วงนี้ก็เห็นว่าโรค lumpy skin นะครับกำลังจะกลับมาอีกแล้วนะครับพี่น้องเนาะนะครับเป็นแถวบ้านผมกับว่ามีคนมี งัวเป็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยต้องเอางัวนะครับมาตากแดดไว้นะครับเนาะนะครับ มาให้มัน มี ไรมีเห็บมีหยังมาตอมนะครับพวกแมงวันแมงหยังที่ครับพี่น้องนะครับเป็นพาหะนะครับ อยู่แบบนี้ก็ จะถือว่าโอเคครับนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับงัวพร้อมนะครับเนาะนะครับงัวก็จะ โรคก็จะน้อยลงนะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ครับ พามาเบิ่งงัวนะครับเอาหญ้ามาให้งัวครับพี่น้องครับสวัสดีครับ